โรงเรียนบ้านตะบิงติงงี ตั้งอยู่ที่เลขที่ 6 หมู่ที่ 1 ถนนสุขยาง ตำบลตลิ่งชัน อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 2 จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 373 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 25 คน โดยมีนายอับดุลวาหะ นีระหิง เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา และนางสาวฟาริดา หวันกามา เป็นรองผู้อำนวยการสถานศึกษา การดำเนินงานตามนโยบายด้านความปลอดภัย โรงเรียนบ้านตะบิงติงงี ได้ดำเนินการเร่งแก้ปัญหากลุ่มผู้เรียนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 โดยเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงการศึกษา ฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss Recovery ให้กับผู้เรียนทุกระดับ รวมทั้งลดความเครียดและสุขภาพจิตของผู้เรียน ซึ่งนักเรียนของโรงเรียนบ้านตะบิงติงงีที่ติดเชื้อโควิด-19 มีทั้งหมด 65 คน โดยทุกคนได้รับการตรวจหาเชื้อและเข้ารับการรักษาตามระบบในเขตพื้นที่การรับบริการของโรงพยาบาลบันนังสตา โรงเรียนมีการช่วยเหลือนักเรียนที่ได้รับเชื้อโควิด มีการนำข้าวสารอาหารแห้งสำหรับการพักรักษาตัวไปมอบให้กับนักเรียน ตลอดจนเสริมสร้างระบบและกลไกในการดูแลความปลอดภัยนักเรียน ด้วยระบบมาตรฐานความปลอดภัยกระทรวงศึกษาธิการ MOE Safety Platform การดำเนินงานตามนโยบายด้านโอกาส โรงเรียนบ้านตะบิงติงงีมีการส่งเสริมให้เด็กปฐมวัยที่มีอายุ 3-5 ปี และผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เข้าถึงโอกาสทางการศึกษา และป้องกันการหลุดออกจากระบบ รวมทั้งช่วยเหลือเด็กที่ตกหล่น เด็กออกกลางคัน และเด็กพิการที่ค้นพบจากการปักหมุดบ้านเด็กพิการ ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา โดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเข้ามาคัดกรอง และดำเนินการช่วยเหลือผู้เรียนที่มีปัญหาด้านการเรียนได้ทันท่วงที เช่น กรณีของเด็กชายมูฮัมหมัดอาบีดิน สนิ นักเรียนมีปัญหาทางครอบครัว พ่อแม่หย่าร้าง และต้องอาศัยอยู่กับย่าที่เป็นผู้ดูแล ซึ่งนักเรียนจะขาดเรียนเป็นประจำ เนื่องจากจะต้องไปช่วยผู้ปกครอง ทำงานรับจ้างขนผลไม้ในสวนของนายจ้าง ครูประจำชั้นพร้อมด้วยระบบดูแลของโรงเรียนบ้านตะบิงติงงี ได้ลงพื้นที่เพื่อหาข้อมูล และพูดคุยกับผู้ปกครอง ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน จนกระทั่งสามารถหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาให้ผู้เรียนมาเรียนในโรงเรียนได้ตามปกติ และจัดสรรเงินทุนการศึกษาเพื่อช่วยเหลือนักเรียนอีกด้วย การดำเนินการตามนโยบายด้านคุณภาพ โรงเรียนบ้านตะบิงติงงี ได้ดำเนินการเร่งรัดแก้ปัญหากลุ่มผู้เรียนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 โดยเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงการศึกษา ฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss Recovery โดยใช้แนวทางในการดำเนินงานตามสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 2 โครงการหนูอยู่บ้านไม่นิ่งดูดาย นั่งเรียนออนไลน์เสริมสร้างปัญญา จัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนในทุกระดับ ตลอดจนจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ On Demand และ On Hand ส่งผลให้ผู้เรียนทุกคนสามารถเลือกเรียนตามที่ตนเองถนัด และเรียนรู้ได้ตลอดเวลา มีการแก้ปัญหาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน โดยโรงเรียนได้ดำเนินการโครงการคลินิกภาษา แก้ปัญหาอ่านเขียน เพื่อปรับปรุงและพัฒนาผู้เรียนที่มีความบกพร่องด้านการอ่าน การเขียนให้เท่าเทียมกับผู้เรียนคนอื่นๆ การจัดการเรียนรู้ในช่วงที่ผ่านมาจึงไม่ส่งผลกระทบต่อการเรียนในช่วงที่ไม่สามารถเปิดเรียนแบบออนไซต์ในสถานศึกษามากนัก โรงเรียนดำเนินการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่เน้นสมรรถนะและการจัดทำกรอบหลักสูตร รวมทั้งจัดกระบวนการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ โดยให้ผู้เรียนเรียนรู้ถึงประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นของอำเภอบันนังสตา ซึ่งมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญคือสะพานหงสกุล ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ที่อยู่ใกล้โรงเรียน การจัดการเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่พลเมือง และศีลธรรม โรงเรียนบ้านตะบิงติงงี ได้ดำเนินการในรูปแบบของการจัดกิจกรรมโรงเรียนประชาธิปไตย โดยมีคณะกรรมการสภานักเรียนที่มาจากการเลือกตั้งของนักเรียนทุกคน และดำเนินงานตามธรรมนูญสภานักเรียนของโรงเรียนบ้านตะบิงติงงี ฝึกฝนให้ผู้เรียนมีความเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ให้กระบวนการความเป็นประชาธิปไตยเข้ามาทำงานในโรงเรียน ทำให้ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนระดับประเทศถึง2สมัยด้วยกัน โรงเรียนดำเนินการส่งครูเข้าร่วมการจัดอบรมครู โดยใช้พื้นที่เป็นฐาน พร้อมกับเสริมสร้างทักษะการสอนออนไลน์อย่างมีประสิทธิภาพ และให้ความรู้ด้านการวางแผน และการสร้างวินัยด้านการเงินและการออม เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินของครู ตลอดจนอนุญาตและสนับสนุนให้บุคลากรในโรงเรียน ในการเป็นวิทยากรอบรมของหน่วยงานต้นสังกัด หรือหน่วยงานใกล้เคียงอยู่เป็นประจำ โรงเรียนส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนมีส่วนร่วม มีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ Active Learning เช่น โครงการบ้านนักวิทย์ในระดับชั้นอนุบาล การสอนในรูปแบบสเต็มศึกษา การจัดการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศตามโครงการเบนข่าว มีการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้และสมรรถนะของผู้เรียน Assignment for Learning ทุกระดับ การดำเนินงานตามนโยบายด้านประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านตะบิงติงงี มุ่งเน้นการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นโครงการหนูอยู่บ้านไม่นิ่งดูดาย นั่งเรียนออนไลน์เสริมสร้างปัญญา การเรียนการสอนในวิชาอื่นๆ การสร้างและใช้ใบงานออนไลน์ การเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ในห้องเรียนเบนคลาวด์ การจัดทำสื่อการเรียนการสอน การใช้แอปพลิเคชันต่างๆในการเรียนการสอน ห้องเรียนเสมือนจริง Google Classroom โรงเรียนดำเนินการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษา โดยการกระจายอำนาจและใช้พื้นที่เป็นฐาน เพื่อสร้างความเข้มแข็ง โดยการจัดสรรกรอบวงเงินงบประมาณตามหลักธรรมาภิบาล ให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา โรงเรียนเน้นการพัฒนาโรงเรียนในท้องถิ่น ระดับตำบลให้มีความพร้อมในการพัฒนาด้านทักษะวิชาการ ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการสอบวัดและประเมินผล ไม่ว่าจะเป็นการสอบ RT การสอบ NT หรือการสอบ O-NET ต่างก็มีผลการประเมินที่สูงขึ้นในทุกระดับชั้น ทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต มีคุณธรรม จริยธรรม และสุขภาพอนามัย โรงเรียนสามารถให้บริการการศึกษาแก่นักเรียนและชุมชน เพิ่มโอกาสการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเอกชน บ้าน วัด รัฐ โรงเรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพและเหมาะสมกับการเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล